หิวค่ะ
หิวข้าวกินอะไร ดู YouTube แล้วก็ทำตาม Oh, Christmas already!
We should go see the other house. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนลูก
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนค่ะ 7:30นะคะทุกคน หมอกลงค่ะ อ่ะไปลูกไป
Finally!
เจอเพื่อน เจอเพื่อน มีเด็กมารอรถบัส
Look away. I didn't look away, I let it hit my arm.
You monkey เตอ You monkey. Wow, good job. <laughs> วันนี้ทำเมนูเนื้อสับกระเทียมพริกไทยนะคะ ต้องออกมาทำข้างนอกเพราะว่า อะไร เพราะว่าในครัวเป็นครัวฝรั่งนะคะ ก็ ทำอาหารไทย ฝรั่งก็กลัวว่าครัวเขาจะพังนะคะ จะมีกลิ่นเหม็นแล้วก็ เลอะเทอะน้ำมันกระเด็น ก็เลยออกมา ตั้งกระทะข้างนอกค่ะ อะไรหรอก
Where's my for my bed?
ซักอยู่ไง หนูทำน่ะ
I want to make my bed.
ซักอยู่
หิวค่ะ
พูดดีๆค่ะ
หิวค่ะ
หิวค่ะ ทำปะ
หิวค่ะ
ช่วยมีปะเอาไปทิ้งให้หน่อยปะ
Yes,
เอาไปทิ้ง ค่ะ
but there's still more.
ทิ้งทิ้งไป
Can I squish it?
เอาหยิบไปดูทิ้งค่ะมีขอบคุณค่ะ ดูสิ ต้องระหกระเหออกมาทำ ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงมีเงินก่อนก็จะต่อครัวข้างนอกนะคะ ทำกับข้าวนอกบ้าน
Mama, can I the mango?
หิวข้าวป่ะ
หิว
หิวค่ะ
หิวค่ะ
หิวข้าว กินอะไรวันเนี้ย กินอะไรเราอ่ะ กินไข่เจียวเนาะ
กินข้าวเจียว
ไข่เจียว ถอยไป กินไข่เจียว เอาไปเอาไข่มาได้ป่ะ มาเจียวไข่ได้ป่ะ สูตรมาจาก YouTube นะคะ เมื่อกี้นี้ดู YouTube แล้วก็ทำตาม อ่ะไปเก็บในห้องมามีปะ ฟังออกนะเนี่ย บางทีก็แกล้งไม่เข้าใจ แล้วก็มีกุ้งเทมปุระนะคะ ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเอง โอ้ กุ้งค่ะ ใส่ไป แป๊บเดียวไม่ต้องทอดนะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเด็น คุณสามีไม่อยากให้น้ำมันนะคะ กระเด็นเหมือนตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ เหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะ ก็มีซีซ่าสลัดนะคะ ของโปรดเด็กหญิงสมใจค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดไข่ให้น้องสมใจกันค่ะ แล้วก็เดินไปอย่างนี้นะคะ <laughs> เดินเข้าเดินออก แวบเราต้องรีบปิดประตูเพราะว่าแมลงวันมา อยู่แคลิฟอร์เนียไม่มีแมลงวันนะคะ อยู่เท็กซัสแมลงวันตรึม น้องมาทอดไข่เปล่า โจ มาทอดไข่เร็ว ปิดตู้ปิดตู้เดี๋ยวแมงวันเข้าค่ะ ทอดไข่กินเองเลย ทอดไข่กินเองเลย รอแป๊บหนึ่งให้น้ำมันร้อนก่อน
Wait, I'm cooking by myself?
Yeah.
No. Oh no.
Oh no, oh no.
Oh no.
No, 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 no. No, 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 no.
Mm.
ทำหน้า ทำหน้าดี ยิ้มหวาน อะไร รอแป๊บนึง
No, it's gone.
Hi
Here.
เพื่อนมา
Do you want to play for a little bit while mommy's cooking?
Yeah.
เพื่อนมาพอดี หนีไปแล้วเด็ก เสร็จแล้วไข่เจียวของเรา Look at that sunset.
Nice.
That you don't know it.
So you have two Everlys and two.
Not to anything in school.
I know, but two that you know.
Ring of fire.
So big.
Why do we have real sunset?
We have sunset in California too, but we never get to see it.
Mm-hmm.
Not real.
It's real.
Stunning, that's a good word for it.
For a reason.
Bomb,
Ooh.
bomb, bomb.
That's why we have to leave early.
What? Hey, are you videoing? Did you know Mama dropped the audience once?
พูดไทยดิ พูดไทยได้ปะ มันมีทำกล้องตกค่ะ
ทำกล้อง
ตกค่ะ ทำคนดูตกค่ะ ทำกล้องตก
Dad,
สวย
there's no
พระอาทิตย์ตกสวยมาก สวยปะ มองมืดมองไม่เห็นเลย
สวยมาก
สวยมากมองไม่เห็นสนใจ <laughs> Daddy ซิ่งมากเลย ซิ่งมากเลย <laughs> เหนียว
Wow, look at their house.
โอ้ Christmas already! เอ้ย ดูไฟนี่
Wait,
Christmas!
we should go see the other houses.
Which one?
Like, other houses.
This is the only one for now.
Nope.
Because ฮาโลวีนเพิ่งหมดไป2วัน คริสต์มาสมาแล้วค่ะ เย้ Excited?
Yeah.
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย